ปีนี้พิเศษก็คือมันตรงกับวาระของการเลือกตั้งนะเราก็เลยคิดว่า เราอยากเชิญตัวแทนผู้สมัครพรรคการเมืองทุกพรรคในสตูลซึ่งตอนนี้ให้มารับข้อเสนอนี้ด้วยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะเปิดพื้นที่ให้กับ พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยได้อธิบายด้วยนะครับว่าข้อเสนอสุข10ประการของคนสตูลเนี่ยตามแนวทางของพรรคการเมืองตามแนวทางของนโยบายของพรรคแต่ละพรรคเนี่ย จะสามารถร่วมกับขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันได้ยังไงเราเลยเสนอวาทกรรมว่า สุขสตูล10ประการบนแผ่นดินอุทยานธรณีโลก
สุขที่หนึ่ง การทำประมงที่รับผิดชอบสู่ทะเลยั่งยืน
สุขที่ 2 คุณภาพชีวิตมั่นคง สิทธิเท่าเทียมในดินที่อยู่อาศัยและสวัสดิการยั่งยืน
สุขที่ 3 เกษตรกรรมยั่งยืน สู่วิถีสตูลสีเขียว และความมั่นคงทางอาหาร
สุขที่ 4 ท่องเที่ยวบนความงามฐานระบบนิเวศอุทยานธรณีโลก
สุขที่ 5 สร้างการศึกษาทางเลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลง
สุขที่ 6 เคารพสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ คนต้องเท่ากันไร้ความเหลื่อมล้ำ
สุขที่7สร้างสรรค์งานศิลป์สร้างสังคมพหุวัฒนธรรม
สุขที่ 8 เข้าถึงระบบสุขภาพ สุขภาวะ และบริโภคที่ปลอดภัย
สุขที่ 9 ตื่นรู้เตรียมความพร้อมป้องกันภัยพิบัติและร่วมกันจัดการสิ่งแวดล้อม
สุขที่ 10 ปลุกพลังพลเมือง สร้างท้องถิ่นก้าวหน้า และจังหวัด จัดการตนเอง
ซึ่งผมคิดว่าข้อเสนอที่ว่าด้วยเรื่องของท้องถิ่นก้าวหน้ากับจังหวัดจัดการตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบสุดท้าย หมายถึงว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ เวลาเราพูดว่าเราอยากเห็นการกระจายอำนาจ เราอยากเห็น การใช้งบประมาณ การพัฒนาเชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำบลหรือจังหวัดเนี่ยมันไปตอบโจทย์กับชาวบ้านมากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าการเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วม ของคนของชาวบ้านที่อยู่ในระดับข้างล่าง อยู่ในระดับชุมชน อยู่ในระดับตำบล แล้วสามารถที่จะขมวดแผนงานเหล่านี้นะครับ แผนไหนที่ท้องถิ่นทำได้เขาก็สามารถที่จะไปบรรจุอยู่ในบัญญัติท้องถิ่นได้เลย แต่แผนไหนที่มันเหนือกว่าอำนาจของท้องถิ่น หรือว่างบประมาณมันอาจจะไม่พอเนี่ยก็สามารถที่จะ โอน แผนเหล่านี้ขึ้นไปสู่ผลักดันให้จังหวัดนะเป็นคนเอาไปบรรจุผ่านหน่วยงานต่างๆ ที่เขารับผิดชอบอยู่ในแต่ละประเด็น ถ้าจังหวัดสตูลเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะเห็นว่าขบวนการในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นมาจนถึงอำเภอจังหวัดเนี่ยมันเกิดการมีส่วนร่วมจริงๆ ซึ่งผมคิดว่านี่คือหัวใจที่เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาก